ครับสวัสดีครับชื่อบอยนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อบุ๋มนะคะ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราทั้งคู่ได้มีโอกาสนะฮะมาเลือกภาพที่เราได้มาถ่ายพรีเวดดิ้งจากทีมงานที่น่ารักทุกๆคนเลยของทีมงานบริษัทสโปซ่าครับ
ค่ะก็สโปซ่านะคะก็ดูแลเราอย่างเป็นอย่างดีนะคะตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันนะคะจนถึงครั้งสุดท้ายต้องบอกว่าพนักงานทุกคนนะคะให้ความเป็นกันเองแล้วก็ดูแลเอาใจใส่แล้วก็คอย
ใช่ ครับ
take care ตลอดเวลาเลยก็เรียกว่าได้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับบริการดีๆแล้วก็สิ่งดีๆที่มอบให้เราสองคนเช่นกันนะคะ
ครับ คือประทับใจทั้งทีมงานทุกคนแล้วกันนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายใน indoor นะครับ outdoor แล้ววันนี้มาเลือกภาพถ่ายไป30 กว่าภาพ300 กว่ารูปครับขอโทษครับปรากฏว่าเลือกกันได้ประมาณ150 รูปโอ้โหก็เรียกว่าตัดยากมากนะครับทุก
จริงๆชอบทุกรูปแทบจะไปยืนในจอเลยว่าแบบเอารูปไหนดี
อยากจะได้ทุกรูป ไว้ใน ของพวกเราทุกคนนะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณทีมงานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ มีโอกาสจะฝากบอกไปทางเพื่อนฝูงญาติพี่น้องให้มาใช้งาน
อืม
บริการแล้วก็ service ของทางบริษัทสโปซ่า
ค่ะ
แน่นอนครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ